วันจันทร์ที่ สี่ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบหกนาฬิกา นางถนอมจิตแก้วเกื้อ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร พร้อมเจ้าหน้าที่ เข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา เนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร วันชาติ วันพ่อแห่งชาติ และวันดินโลก ห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ศาลกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ ตำบลหาดทรายรี อำเภอเมืองชุมพร จังหวัดชุมพร โดยมีนายวิสา ภูลศิริรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรเป็นประธาน วันอังคารที่ ห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา หกนาฬิกาสี่สิบห้านาที นางถนอมจิตแก้วเกื้อ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร พร้อมเจ้าหน้าที่ เข้าร่วมกิจกรรมเนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร วันชาติ และวันพ่อแห่งชาติ ห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดังนี้ หนึ่ง พิธีเจริญพระพุทธมนต์ และทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศล ณ บริเวณถนนปรมินทร์มังคา หน้าสำนักงานเทศบาลเมืองชุมพร สอง พิธีวางพานพุ่มดอกไม้ ถวายเครื่องราชสักการะ ณ บริเวณลานอเนกประสงค์ สำนักงานเทศบาลเมืองชุมพร โดยมีนายวิสา ภูลศิริรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรเป็นประธาน วันพุธที่ หก ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบนาฬิกา นางถนอมจิตแก้วเกื้อ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร มอบหมายให้นางสาวระดาวรรณวิทิตพันธ์ นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ พร้อมเจ้าหน้าที่ เข้าส่งเสริมการจัดตั้งสหกรณ์ออมทรัพย์ในสถานประกอบกิจการ เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนให้นายจ้างเห็นความสำคัญถึงประโยชน์ของการจัดตั้งสหกรณ์ออมทรัพย์ในสถานประกอบกิจการ เพื่อเป็นสวัสดิการให้กับลูกจ้าง ส่งเสริมให้ลูกจ้างรู้จักการออมเงิน เพื่อพัฒนารายได้ให้ตนเองและครอบครัวมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ณ บริษัทวิจิตรปันปาล์มออยล์ จำกัดมหาชน เลขที่ ยี่สิบเก้า หมู่ที่ สาม ตำบลทรัพย์อนันต์ อำเภอท่าแซะ จังหวัดชุมพร ประกอบกิจการผลิตน้ำมันปาล์ม วันพุธที่ หก ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร ร่วมบริจาคสิ่งของในงาน วันรวมน้ำใจจังหวัดชุมพร ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ สำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดชุมพร อำเภอเมืองชุมพร จังหวัดชุมพร เพื่อนำไปจัดหาเป็นของรางวัลสำหรับการออกสลากกาชาด และการออกร้านกาชาด ภายในงานเทิดพระเกียรติพลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์ กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ และงานกาชาดจังหวัดชุมพร ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระหว่างวันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก ณ โครงการพัฒนาหนองใหญ่ตามพระราชดำริ ตำบลบางลึก อำเภอเมืองชุมพร จังหวัดชุมพร วันพฤหัสบดีที่ เจ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เก้านาฬิกา นางถนอมจิตแก้วเกื้อ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร มอบหมายให้นางสาวนิรสาผสมธาตุ เจ้าพนักงานแรงงานอาวุโส เข้าประชุมการจัดตั้งแผนปฏิบัติการ เพื่อป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์จังหวัดชุมพร ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมเกาะพิทักษ์ ชั้น สาม ศาลากลางจังหวัดชุมพร ตำบลนาชะอัง อำเภอเมืองชุมพร จังหวัดชุมพร วันพฤหัสบดีที่ เจ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบสามนาฬิกา นางถนอมจิตแก้วเกื้อ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร เข้าร่วมพิธีเปิดการประชุมชี้แจงผู้อำนวยการ และครูแนะแนวของสถานศึกษาในจังหวัดชุมพร เพื่อขับเคลื่อนโครงการเพิ่มทักษะด้านอาชีพ แก่นักเรียนที่ไม่ได้เรียนต่อ หลังจบการศึกษาภาคบังคับ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมเกาะเสม็ด ชั้น สี่ ศาลากลางจังหวัดชุมพร ตำบลนาชะอัง อำเภอเมืองชุมพร จังหวัดชุมพร โดยมีนายวิสา ภูลศรีรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรเป็นประธาน วันพฤหัสบดีที่ เจ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบสี่นาฬิกา นางถนอมจิตแก้วเกื้อ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร พร้อมเจ้าหน้าที่ เข้าร่วมกิจกรรมเจริญพระพุทธมนต์ เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวชิรราชธิดา เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ เจ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อส่งเสริมให้ประชาชนชาวไทยทุกหมู่เหล่า ได้ร่วมกันเทิดทูนสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และมีส่วนร่วมแสดงพลังความรัก ความจงรักภักดี ต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ทั้งนี้นำหลักคำสอนทางศาสนามาใช้ในการดำเนินชีวิต และเสริมสร้างความรักสามัคคีของประชาชนในชาติให้มั่นคง ณ วัดชุมพรรังสรรค์ พระอารามหลวง ตำบลนาทุ่ง อำเภอเมืองชุมพร จังหวัดชุมพร วันพฤหัสบดีที่ เจ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบห้านาฬิกา นางถนอมจิตแก้วเกื้อ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร มอบหมายให้นางนิรสาผสมธาตุ เจ้าพนักงานแรงงานอาวุโส เป็นวิทยากรบรรยายในหัวข้อ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน สิทธิประโยชน์ภายหลังการอบรม เมื่อเข้าสู่การทำงานในสถานประกอบกิจการ ในการประชุมชี้แจงผู้อำนวยการ และครูแนะแนวของสถานศึกษาในจังหวัดชุมพร เพื่อขับเคลื่อนโครงการเพิ่มทักษะด้านอาชีพแก่นักเรียน ที่ไม่ได้เรียนต่อหลังจบการศึกษาภาคบังคับ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมเกาะเสม็ด ชั้น สี่ ศาลากลางจังหวัดชุมพร ตำบลนาชะอัง อำเภอเมืองชุมพร จังหวัดชุมพร วันศุกร์ที่ แปด ธันวาคม พุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก เวลา แปดนาฬิกา นางถนอมจิตแก้วเกื้อ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร พร้อมเจ้าหน้าที่ เข้าร่วมพิธีวางพวงมาลา อนุสาวรีย์วีรไทย ยุวชนทหาร เพื่อระลึกถึงวีรกรรมของยุวชนทหารและผู้บังคับบัญชาที่เสียสละชีวิต เพื่อปกป้องอธิปไตยของชาติ ในโอกาสแรกที่เกิด สงครามมหาเอเชียบูรพา สงครามโลกครั้งที่สอง ณ สะพานท่านางสัง ตำบลบางหมาก อำเภอเมืองชุมพร จังหวัดชุมพร วันศุกร์ที่ แปด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบนาฬิกา นางถนอมจิตแก้วเกื้อ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร พร้อมเจ้าหน้าที่ เข้าร่วมกิจกรรมวันต่อต้านคอร์รัปชันสากล ประเทศไทย ภายใต้แนวคิด ไม่ทำ ไม่ทน ไม่เฉย รวมไทยต้านโกง เพื่อแสดงเจตนารมณ์ของผู้นำทางการเมือง ที่ร่วมกับภาคีทุกภาคส่วน ที่มีความมุ่งมั่นในการแก้ไขปัญหาการทุจริตอย่างต่อเนื่อง และปลุกกระแสสังคมที่ไม่ทนต่อการทุจริต มุ่งยกระดับค่าดัชนีการรับรู้การทุจริต ซี พี ไอ ณ ห้องประชุมเกาะเสม็ด ชั้น สี่ ศาลากลางจังหวัดชุมพร ตำบลนาชะอัง อำเภอเมืองชุมพร จังหวัดชุมพร โดยมีนางเพ็ญลดาสายสวัสดิ์ คลังจังหวัดชุมพร รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพร เป็นประธาน
ตรวจคุ้มครองแรงงานประมง ประจำวันที่ สี่ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงวันที่ เก้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวนเรือ เก้าสิบหก ลำ ลูกจ้างที่ผ่านการตรวจจำนวน หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบสอง คน แยกเป็นสัญชาติไทย สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คน สัญชาติเมียนมา หนึ่งพันหกสิบห้า คน สัญชาติกัมพูชา แปดสิบสี่ คน สัญชาติลาว สี่ คน และสัญชาติอื่น ๆ จำนวน สองคน
วันที่ สี่ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงวันที่ แปด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร ดำเนินการตรวจคัดกรองเบื้องต้นสัมภาษณ์แบบรบหนึ่ง ลูกจ้างแรงงานต่างด้าวในกิจการประมงทะเล ณ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร มีนายจ้างจำนวน สามสิบ ราย ได้นำลูกจ้างเข้ามาคัดกรองทั้งหมด ห้าสิบห้า คน ผลปรากฏไม่มีการบังคับใช้แรงงานและการค้ามนุษย์ด้านแรงงานแต่อย่างใด